สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องกลับทักทายสบายดีเอฟซีที่ติดตามมาสุขสุขทุกคนมืเอนี้ออกมาปิกนิกอยู่หน้าพี่น้องเห็ดกินปลาสเตอคือเก่าปลาสเตอยังเหลืออีกตัวหนึ่งมาเดี๋ยวตกปลาค่ะเจี๊ยตัดได้ตัวโบใหญ่พี่น้องอยากได้บักไส้สองสามโลเมือเอามาพัดกินที่เส็บเรามืเอนี้ยใส่น้อยก็ที่พัดกินที่เก่าเอามาเห็ดกินอยูาน่าเหมือนตลอยกับแม่นักกิ่งกับลูกสาวเนาะเหมือนนี้ ปิกนิกคือเก่าพี่น้อง,ม,งมันแห้งมันแหลงช่วงหน้ากะอาศัยแต่น้ำบาดาลน,นี่แหละงัวมันยังบุมีหมองกินน้ำเลยแค่นี้น,นีปาสาเดหน่อยมัอนมีาสดน่อ <c oughs> มืนมีปลาสน่อยหมือนนีลาสดหน่อมือนเมนาเสดน่อยเหมือนเาเสดห่อมือนเกน,นีกกกจลเสือผา,าน,นอกมหลือนเอีลาเิ่งแก้ว สบายดีเนี่อีหล่ากินแก้วกินแก้วตัวเนียว่าซาใ่ไหมว่าตัดตัดตโอ้ยมือนี้ซ้ำแม่คข้วคือเก่าสลอยกำลังดังไฟพี่น้อง <c oughs> เตรียมเผ็ดเมนูปลาสโดเป็นตัสีดังไฟติดอยู่บ่เด้ลุกเลยวะลุกลเลยวะควันกลุ่มๆพี่น้อง,งเลยอากาศก็ะห่อน,นห่อนทั้งห่อนทั้งแหมเขาว่า ออามาอยู่หน้าค ouais, e pues, de en ่ายแน่พี่น้องอากาศกัดห่อนอยู่แต่วันพออยู่อายุบ้านเนี่ยโอ้บอยเขาอื่นว่าห่อนแล้วก็แถมอ่าวพรเหลือแมเปมบแมบแนมไปทางใดกันผักหูเสือนางงามเสียกินกับหลับชีสแซ่บแม่ควัวกำลังทำการสออเก็บปลาสเตอหน่อยดึงปลาโซในแม่ควัวไอตัวใหญ่ทำได้บไหมตัวใหญ่น่ะ ใหญ่ส่นลูกสาวจะโูดตัวใหญ่ม <c oughs> ันกินคนบ่มันกินหลอกมันสวบซื่อมันก็กินปลาคือกันนี่แหละมึงูหดเสียบหรือบ่พี่น้อ,นองแต่ตูเ้เย็นได้หมื่นหมื่นหนึ่งสองหมื่นอลไรได้แต่ได้สองหมื่นเลยแต่ซืส,สิโอเคยอยู่ดอกหลักกีดินเนี่ยกระบบเป็นยังล่างเอาใหม่ <c oughs> ผ่าเนี่ก็งามเลยเนาะ สมันก็ยังงามอยู่เนาะถ้าใส่ตุ่เย็นไว้ประมาณสองมื่นอะลรพี่น้องถือเบ็ดพอต้นเอกเทศแต่ว่ยอยู่พอโตไปดูนี่มันเดห์ไหนงามหรือซื้อโมเดห์ไหนถือถ้าใส่ก็ได้หลายตัวเลยพี่น้องได้ประมาณสามตัวสี่ตัวก็ได้ซีบอลเก่าน้องอันเก่าตัวใหญ่ๆก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าหน่อยนักสิถิตเบ็ดมันแรนมาเบิ่งมันก็กินเพราะว่า แล้วมันเบิ่งแล้วมันก็กลับเพบาาราะว่าเฮาใส่เหงื่อปลอมบ่รมันเหงื่อแท้มันอัดเสียงชิสลัดบางตัวก็ดผูอยู่ในน้ำแบบเหื่อจะสิเหยียบก็ยังอยู่อยู่ได้ดจนจุเหื่อแต่บ่จักรน้ำเห็ดย้อนเหงืห่อใช่ไหมมันก็ลอยเบิ่งอยู่มันบ่กินเคล็ดตัวมันขรุขระกันกะะเห็ดยันกันมาเหนือมันออกก่อนเนาะ บอลอื่นพ่นตกพี่น้องเยเมื่อวานนี้กัเขาคลายอึ่งอยู่เมืองทา่าบางทองเนาะบอลได้ไกลกันกับเฮาปอนได้บอลตก,กจนขจาวคลายอึ่งอึ่งกระโลละสองร้อยปลายโลละสามร้อยบางวันกันบอลถึกบอลแพงอึ่งเผาราคาแพงอึ่งยางราคาถึกบูแซบบอลอึ่งจําเราคอยนะแซบสําเราคอยนะว่าแซบอยู่แต่สำหรับผูดด้ใดที่ว่า กินยากแน่คือจะอร้อยเพราะพวกแซวจะเอางองี้ยงซบจึงวันเนี่มือนีชวนมาต้นกับบอแอกลงมากินนพี่น้องผมูสอนกันมาเลยสิตามข้าวปุ้นกินพร้อมมีเตี้ยมากะทินท่านี้เนานะก็ได้เล่มอยู่บ้างเด้อมาแลยครูบา่าครูสาวมาเลยมาต้นครับเออบอแอกกับ,บ,กกบสาวต้น,ตน <laughs> ยิ่งติบเขามากขึ้นเนี่ ข่าวหิวจะค่อยจนข้าวเพื่อสองคนนี่นะโอ้พิวโอ้ิวอ่ะขหนาข้าวกเก้าว้ยใส่คิมมแล้วปุ๊บนี่รอรอรอไปดีไปเดี๋ยวเด้อนี้ปลาสโดรดสองตัวตนได้ข้วสาหมากคุกสมเรือกินกันยังได้เลยได้ยเข้าใส่อันชิดรอดขี้เกียจนะ าช่วยเลยคืออันห่ออันสร้อยแล้วเราจะไปลวกน้ำกันบ่หรือว่าผัดเลยกันแดดแล้วแต่ละก่ผัดเลงสมุนกันลวกมันงามดีเนาะอันนี้คือปลาสเตอรอาตัวใหญ่ๆใน่เด้อบ่ในี้เด้อตัวใหญ่ๆนะต้นต้นแรกกันคือมันสิได้แล้วมันลุดตัวออมตัวอ๋อมตัวอ๋อมตัวหยอกอันกล่องตัว้องสิค้อมันอัน มุนพี่น้องไอ้เนี่คลองข้อมุนก็เลยบเห็นนั้ำสดที่ว่ามันถือเบ็ดมันดินน้อดินแห้งปลาเนี่นะค่อยไปเรียบร้อยแล้วค่อยคิดในใจซีดบนรุดพวกชิดเบ็ดในติดเบ็ดกันชิดปลาเนี่ยวอกมันดินแห้งโดยเฉพาะมันเฮ่ามาต่วนกันแล้วมันถือหลายโจมูนแต่กินแต่เบ็ดมาต่นเหมือนนั้นอย่งเงี้ยวเขาบอกแย่งเงี้ยวไปน้ำกันไปน้ำกัน แถวเบ็ดของอีกว่ะของยูพ่อแถมนั่นเ่ส่วนนี้สิเป็นอันส่วนปลาชโดมันขาวแบบมันขึ้นบ่อนดีเนาะแถวกลางนอนเป็นส่วนไก่มันสีไข่ไก่มันสีเลี้ยงลูกแลบบคอยไปอยากอยากคิดตอนมันเลี้ยงลูกนั่นแกงผ่าไป้ก็ตัวมันมีส่วนแม่ไปสิทบเดือนหน้าเพื่อมันเลี้ยงลูก พ่อกับลายพี่น้องเลยพ่อกับกดินสนั่นหมอแอกกับเออเราหน่อยกับอ่าเราได้สิบกว่าตัวเนหละสมทีมงานมือใหม่ขีงหนากับต้อมเตี้ยมต้อมเตี้ยมตกเหื่องช่องเตี่ยมตกต๊กรบพูดเดยวดะล้ะต๊ตกระเทานี่ต๊กนะตนน้ำนาน้ำบ่ลิกแต่ว่าย่านอยยนูเหยียบต่อเหยียบยัง ขี่เหือไปขี่เหือมาผันเหือไปตามต่อหัวเนาะไหลเลยยืไปคนอยู่หัวเหือกยะในเลสคนเเป็นแบบขึ้นน้ำจับนะกระดูกก็พักใครอยกระดูกก็โบ้เอาก็ได้งัวเขาจรรักเขาอันกินมะกุย ยังไงแต่บาต้นบเพิ่นห่วงเรื่องผิวเพิ่นกันนี่บุเพตมันได้บ่ใบกะเพราบุมี้กับตามแซ่พผีกันเนี่แหละแซ่บบเพิพกรได้ใบกะเพราใบครึ่งนึ่งัดเลยบัดเลยอ๋อแต่ไม่ทั่วจะหอมน่เีวัตถุดิบเ้มาในกัปลาสดอดอันนี้บ่อออันนี้บุลู ก็เอินยัิเอินยังเออินเออินยังนี่ยังนี่อืมปมพืชบไม่จองมันคือว่าแล้วจะมีจ้าปัดอนี่เองวะว้าวปดโด๊โออ๊ะะโอ๊ะโอโอโอะโอ๊ะโอ๊ะอะโอ๊ะโอะโอ๊ะโอะอะ เอาไว้จะเสียงเสียงบอแเอ็กช่วยด้วยบรรยากาศอยู่หน้านี่แบบเย็นดีอยพีนอ่ว่ามันเสียบหูเสียบตาเวลาเนี่ยมันไปนอนอากาศก็คักอยู่ด้ยเจ็ดเงินอยู่หน้าพระจันทร์พี ว่าค <c oughs> ือเพิ่นมีเงินเห็ดนี่เ็เงินอยู่นะเยงิี่ชื่ออะรชื่ออาซาหนสมันขึ้ว่าเรืองโทรศัพท์ก็แล้วได้บันไเ้ปพิดเด็ดพักกันอก้อนพี่น้องไงเด็ดพักกระเพราก่อนเด็ดแล้วจังเดล่าก็ะเดียววมาถอดบิดกลางเลย อันซูมผู้ชายเห็ดถอดบันกลางเลยได้เลยลทีมง,งานผู้ชายเห็ดกลางมันก็แ <laughs> สียบนะต้นก็ได้เฮาบได้ชัยได้กลางโอ้โหก็เดียวว่าสสเวาอันคืออ้ห้ามปูชัยได้ปัสสาวะใครจะเอาไปลวกได้ไปไปลวกไปเอา,าไปเอามาลวกพี่น้องไงบัตรน,นี้มันบดินบอกแลเจอกันมันชิดดินนะเออปลาตายแล้วเนาะเนี่ยมันดินเถื่อมันดินเลยหัวมัน วางว่ารอบหนาบอต้นเซาตัวใหญ่ๆมาต้นบัดนี้เอาต้นสองโลขึ้นเด้อบัดนี้เด้อบ่เอาตัวหน่อยเด้อมันบ่อิ่มกะนัดตัวบ่หอนโลต้นยังดึงบ่อยู่แล้วไปเบิ่งเลือดตัวนื่อ่ไปเงื่อไปเอาเลือดเน่ยไปหอนเลือดตัวนื่อ่พี่น้องมันอันนั้นอันหลักไปตัวแรกแห้งเต็กแล้วดึงถมถมถม ถ่ายบัอยู่ซ้สัมช okay. wow. ีเสียบอยู like ่ลอยมื wow. ้อนี้เกียร์ว่ะแสียบอยู่ตรงนั้นกินหลายคนก็มีตำข้าวปุ่นน่ะนแหละมื้อนี้เครื่องกับพูใด้ยังมาหลักหลักเลยเสีองไว้ในแก๊สตัวนั่นแหละรักษาอนามัยตะกียร์เห็นใบนี่นะจักใบยัง พระอิตูไทยพระเอิญพระอินูไทยได้บานเหินบางคนเกินพระอิตูเทพบางคนเกินพระอิตูไทยบางคนเกิเอินใบเผาที่พี่น้องอันนี้คือแบบเผาบุหูบุมี่ผู้ได้ปลูกขันยาำนาเกิดเองน้ำน้ำเดินน้ำยังนกน้ำนั่นเอก็เกิดถ้าเดินท่านี่ก็เกิดมันเป็นผชแบบเกิดง่ายมันคิวได้คิวมันออกห่อนออกเอิวงามันบมกิน มีแต่คนเท่านี้แหละแนวกินยากก็กินสลอยกำลังเผาอยู่คันหมอความแบบมื่อไหร่กันไม่ได้กินข้เีย้ผิวฉันว่าไ่นงบกันปุากินเงียมแนวก็ลุก เอ้อันนี้กินดิกินดิเออมา นี่ยนี่่ะก็เป็นแนบบี่นี่ตั้มไปตามมามักผิกเ<อ>ต้นออกหงอจากเลยพี่จะบอกตาตัมไปตามมาสองอ่ะปะพี่ตักเอาต้นกับกินหยอกงงงง งามมาเลยครับส <laughs> ีมันงามอยู่พี่น้องแต่ว่าบวกขาวสำหรับตัวปีเลียตัวปีเลียในขาวค่รับลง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 ,ลง, <laughs> ลงมาแล้ว <laughs> <laughs> หมอหลวงสุดๆลงมา ว้าวววสีสันสดใสขนาดเพราะมันหน้มามือีิะไเสร็จปแล้ว, <c oughs> ลวปลวปสาสโตอรก้า้องแม่รั้วเหมือนนี่นี่นนละบบไข่ดาวคือหอมใช่ไหม กระสดลลวกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสรปงครัอนี่ยด้มบิดองการุงกรอีเราิ้นเบ็ดลจ็เจ็ดเจ็ดกจปเจ็อดเจด็ดเจ็ดเั็ดเจด็จ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็้มน ใส่สัตว์หอยเมันบ่สัตว์หอยเซ <laughs> รีตาอันนี้ซีเมนใบกะเพราอันนี้ม่น,น้ำตาลมันช่เปื่อยอยู่บอกราาอรอกเ,เ,เกี้ยวเราจะเออชอตซิ่งก่อ บม่ได้ลงหอดปลาสั่มมาไงมันแห้งอยู่เทิง์ีเวิดตาอยู่เ้อกห่งแหงรเตาที่แตกเจ้าแหงใหน่เยโคกโคกอยู่เตาาไปม่กระเพรา เียวะองอันงตัวงามันยังบ่อยอดนั้นปเอแต่ลูกขาทามนะไม่ใช่ปลามันก็ยังเคียวขาแต่เออตกเลยลูกตกเลยเอาบางร้านเนยเด้อลืมน้ำปลา ใส่ยิบเป็น,นยังไงบ้างผัดเผ็ดปลาสดุม,ม,ดมันถาวแห้งลวเฟอรอมันออกคอนแนนแล้วมัน ผมไหวบัดนี่สามชั่โมงจากเมื่อกี้ผัดกะเพาาราปลาดุคุ้ซอยแม่ครัวอันนั้นอีกเอาไปให้แม่ครัวดูกระปุนกระปุนัน่นนั่นนั่นกระปุนอยู่หมวกนะอ๋อดูแถวไปในหมวกนะเปิดอกใช<ว>่ยหะ ไมเดินบางนาเนี่ยม่เดนส้มไมเอินบางนาเอินส้มตาข้าวปุ้นพี่น้องว้าวแม่บอกมาลุฟาสโตฟาสโดซีมันกัเบิร์ก่อนเลยว้าว นีน้ำตาลกับน้ำแตงนัวมันตนกันเลยน้ำตาลกับน้ำแปงนัวป็นยเรือบ่เรือลงเขาวนเรือเขาอะเบิดเล่นขอแนะนำเมนูผัดเผ็ดปลาสดโอโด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 ักมุ์ไหมยักมุเนี่ยักหน่อยหน่อย มือนี้ให้น้องซรายไปเอามมกระทินคือสีได้กินแต่มือเดียวเลยนะ่ะมมกระทินกะมือหนาบริกรนนอกบุม,มีตนมาแล้วเอาแบบมือเดียวเลยจบเลยเนาะเอาแบบดับเลยเลเอาแบบดับเลยรลจะคล้อ,บบลลองโก้หมกระทินมาเห็นขีปป้าเธอพวกนี้เขาอ่ะปีหนาบ่ปีหนาชิยใหญ่หน้านี้ก่อนเขา ทิมอสต้นมอไม่เที่ยงเลยปิดเอาปิดออกปิดกินเรปิดกินาต้นเลยวะไม่จะได้หลังอ่ะกินย่างแต่ไปกินคาต้นเลยย่างกับไกแค่บานในยูนากิ่งพอใจกิ่งพอใจเงปิดกินกินเอาใส่แพรบวใส่ใส่บต้นบ่พอกินละบอกต้นวะคนกินว่้กินแบ มันเพิ่มเมื่อนาเด้มัได้กินทั้งคนทั้งงว่าโอเคมันอันใหม่พ่อยเนาะเมนูมานี่นะซีซันผ่านพี่น้องรสสัตว์ยังบูหูต้องรอซีมมนก่อนซีซันเนี่ยคือแบบว่าสุดยอดเลยนาซีเพชปัดสองอย่างเลย ลมเย็นเลยดิมันหายแล้วมาได้กินข้าวํำกันพี่น้องบานี้มาเด้อกินํำกันรสสกุลสกุลนับเอามาก่อนมันบังโตแม่เดนเทมเานรับนทไหโอเคมาเด้อพี่น้องกินข้าวำกันน้ข้าวอีกขาไก่ลงแยกจะให้ร้อยโค้งไปพูดน้ำมามาอ่ะบวมมบ่กัน กินกินข่าวได้โลมันหายไให้จะรมผัดมันสุดใบผัดมากกินมันบวมดิจิทอลกันยี่ต่อมัอหนาตัวใหญ่เลาวตัวน้องชิดกับ้วในกลางน้องครับน้อย S <S น้องตัวใ่ไม่ตัวดดุดีตัวใม,มญเ่เสียบอยู่แต่ว่าชิ้นนั้นโบดสดมันได้ให้มันเฮ็ดมือดด้วห่าด่ามาเลยเน,นี่ยชิ้นแสบกว่านี้ อันนี้มันตายน้ำทางมาแล้วาตายแต่จะอยู่ข้างหนะน,น้เนาะแม่จันเพื่อให้คุณเบื่อใ่ไหมหมไม่มดหไม่หมดไม่าะเหอไมัเนเืนเนเนเอจไมมเผือดขายช้ตลาดน่นไีนใชก,กินแตะช่วงแรก มีคนทำหายมันเต็นอันนั้นมันแก่แล้วมันเจามันเป็นนอนอืองก็อยาอที่หักจามันัาคามันงงชวงอยู่พอซื้ออยูะนัโดนจนหกเกบเ้ยก็อย่างแจ๊ข้อทองหายหาทไ่แเลยบ้าเออพระเงินเงางนเจ็บไปตกินเนาะ่้ามเาอ้วนมากบ้ากินควันไม่รู้ กินน <Tolkien> mm ้ำกับเขาเต็มตู้ใครในใครจะกินึงไงจะกินดึงกินกินน้ข้าวดำข้วดำตีอื่นมันมันจขาดอะนึ่งแฉบเราจะมาขุดหอยนะะเราเห็ดเครืองหนักเลยนึงแดงตอนเราีขาวเพ้นชันแล้ว โบยไปไหนแบว่าย่อไว่ะกูจะม้วนมนม้วนชนหนำน้ำนะช<ด>นหนกพริกชดหนกพริกหน,ะนพกนพริกกินน้ำเพชรมาเดอ้อพี่น้องกินน้ำกันมาเดอ้อมาเดอ้อเบิ่งคักแล้วปลาเมื่อนี้เนี่ย คือช่เบอร์ดอกลายเอาไปกินูมหวยเกียเนาะกินคาฮือเลไนะทั้งิเบรดทั้งกินของมนเลมมี่มมงดังเออเตาคนเงือบอก่ซื้อเือนไดื้อเือยนยื้อเงือนยศขาพื้นน่นน้ำตืนน้ำมันบกเลยครับอะไรต้นไปำรวจกอนหมดอยังเอด คนเหองับ่อนไรแระ่าเ็นลำนัอร่อยยังหัวบาก็เนื่อกลรวก็แกทีบไปแนมันคุงมันคุงจะดินเด้งนังนื้อโอเคพี่น้องก็ตกินขาวกันเ้อพี่น่องตอนนั้นเ่งแรงนย่งสีแดงกินข้วนไปกินหมกหัดไปกินมกหัวน้ำเอื่อยอการห่อนอ้าวแห้งหรือห่อนอบอ้าวหรือ ก็ฝนบตกเพชรให้พวกหมักน้ำใหม่นี่เิดโอกาสเลยหาาได้โยมมันก็ออกโยหกโบันได้ยฝนตกจะออกกูนี้น้ำใหม่